ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ วันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่สองเดือนพฤศจิกายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบหกข้อที่ห้าถึงข้อที่เจ็ด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเจ้าทรงพระกรุณาและชอบธรรม พระเจ้าของเราทั้งหลายประกอบด้วยพระเมตตาพระเจ้าทรงสงวนคนรู้น้อยไว้ เมื่อข้าพระเจ้าตกต่ำ พระองค์ทรงช่วยข้าพระเจ้าให้รอด จิตใจของข้าพระเจ้าเอ๋ย กลับไปสู่ที่พักของเจ้าเถิดเพราะพระเจ้าทรงโปรดปรานเจ้ามากแล้ว และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน เอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงขอบพระคุณพระเจ้าคือพระบิดาสำหรับสิ่งสารพัดเสมอ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน อิสยาห์บทที่สามสิบข้อที่สิบห้าได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะพระเจ้าองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า ในการกลับและหยุดพักเจ้าทั้งหลายจะรอดกำลังของเจ้าจะอยู่ในความสงบและความไว้วางใจและเจ้าก็ไม่ยอมทำตาม อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงเข้มแข็งขึ้นในเราเถิด ลูกเอ๋ย ความอ่อนแอของเจ้าไม่ได้ทำให้เราไกลห่างเจ้าแต่กลับเป็นสิ่งดึงดูดฤทธิ์อำนาจของเรา ซึ่งมีพร้อมเสมอ ให้แก่ใจที่ยอมจำนน ลูกเอ๋ย อย่ารู้สึกผิดเลยหากเจ้าต้องการความช่วยเหลืออยู่เสมอ แต่จงมาหาเราพร้อมความต้องการทั้งสิ้นของเจ้า และให้แสงสว่างแห่งความรักของเราครอบครองจิตใจของเจ้า ใจที่ยอมจำนนจะไม่ตัดพ้อบ่นว่า หรือดื้อดึงเมื่อต้องพบกับความยากลำบาก ใจที่ยอมจำนน จะรวบรวมความกล้าหาญและขอบพระคุณเรา แม้ในความทุกข์ยาก การยอมมอบชีวิตให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของเรา เช่นนี้เป็นการแสดงออกถึงความไว้วางใจอย่างสุดๆลูกเอ๋ย การเงียบสงบ และการไว้วางใจจะเป็นกำลังของเจ้า อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
พระองค์